ก็มาตัดผม ที่ร้านตัดผม ที่หน้าปากซอยครับ ร้านนะ ก็ ที่ร้านตัดผมเนี่ยเขาต้องทำตามนโยบายรัฐบาลนะก็คือ ในร้านนั่งได้หนึ่งคนตัดได้ทีละคน คนที่มาเข้าคิวคุณก็ต้องรอหน้าร้าน อะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมนั่งรอคิวอยู่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอถึงคิวแล้วผมก็จะเข้าไปตัดผม ได้ทีละคนถ้วนนะครับ ผมยาวมากอืม ก็ได้เวลาตัดผมละ ไปก่อน อ่า ตัดผมแล้วเรียบร้อย สภาพเป็นอย่างนี้ ดีขึ้นไหม นะฮะ ก็รู้สึกเบาหัวไปเยอะเลย ผมหายไปเยอะเลย ก็ สบายสบายเพราะว่าหนักหัวมาหลายวันละ แล้วก็เป็นคนขี้ร้อนด้วยนะ ก็ผมหนาผมเยอะมันก็เหงื่อออกเยอะก็ร้อน โอเคฮะก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ละเดี๋ยวเราก็กลับบ้าน ไปแล้วครับ